โอ้ปิดไฟ <laughs> สวัสดีครับ
พี่หนักไม่มาเหรอคะ
พี่หนันยังอยู่มิกอยู่เลย
อ๋อ
ทำไมวันนี้ปิดไฟอ่ะ
โหอากาศมันร้อนมากเลยอ่ะ
อ๋ออากาศมันร้อน
เพราะว่ากลัวกระจกแตกเพราะมันเป็นไฟแดง
อ๋อ อ๋อ ปิดไฟพักว่างั้นเถอะมันร้อน
ใช่
โอเคครับ ผม ผมเปลี่ยนกล้องนะผมไม่มั่นใจว่ากล้องตัวนี้ผมยังไม่เคยใช้ถ่ายที่นี่นะครับกล้องสำรองนะดีผมติดมาด้วยนะโชคดีตรงที่ว่านึกยังไงไม่รู้ติดกล้องสำรองมานะอากาศร้อนนะกล้องหลักผมแฮงก์ไปแล้วนะฮะ เนี่ยผมอยากถ่ายร้านปลาหมอสีร้านเนี้ยให้ชมนะ เป็นร้านปลาหมอสีเปิดใหม่นะครับไม่รู้เสียงดีไหมนะภาพกับเสียงนะครับ อันนี้ใช้ถ่ายครั้งแรกเลย ยังไงก็ ลองดูแล้วกันเนาะเดี๋ยวถามพี่เขาก่อน โทษนะฮะ ขออนุญาตถ่ายได้ไหมครับ ขอบคุณมากครับ ขออนุญาตถ่ายได้นะฮะ เอ่อป้ายร้านยังไม่ได้ขึ้นเลยนะร้านเปิดใหม่นะครับก็เป็นว่าอยู่ในตลาดปลาสีสมรัตน์แล้วกันเนาะร้านปลาหมอสีเปิดใหม่นะฮะ ตัวนี้มุกโหดมากเลยอะมุกมุกขอบปากหมดเลยนะเนี่ย โอ้กล้องตัวนี้ผมไม่ไม่เห็นเลยนะว่าความชัดเป็นเป็นยังไงนะ <laughs> เอาเท่าที่พอดูได้แล้วกันเนาะ ตัวนี้เป็นทรง Flower Horn นะฮะ จริงๆท้ายเหลืองนะฮะเหลืองอ่อนๆก็หน้าโอตาขาวเป็นลูก F อะไรอาจจะเป็น เอฟ สาม หรือเปล่า ส่วนด้านล่างเป็น จี บี ลอกนะครับ ปลาทั้งสองตัวนี้มีไซส์ขนาดประมาณสี่นิ้วบวกนะ โชคดีมากเลยวันนี้ผมติดกล้องสำรองมาด้วย ไปชมข้างในกันเนาะ เป็นปลาไซส์สี่นิ้วโดยประมาณนะคะ หัวใหญ่มาก เป็น Flower Horn เนาะ หุ่นเป็น Flower Horn นะครับ Flower Horn แดง ตัวนี้ออกสั้นๆเหมือน short body เลยนะครับ อือหือตัวนี้ ปลาค่อนข้างออกทรงกระชับสั้นทั้งหมดนะครับ โอ้ ตัวนี้หัวเด่นเลย ติดเนื้อเหลืองที่หน้าด้วยนะครับ ท้ายเหลืองหน้าเหลือง ด้านบนจะตัวเล็กกว่าหน่อยนะครับ แต่ลักษณะปลาเหมือนกันหมดนะ น่าจะเป็นเชื้อสายเดียวกันนะครับ อื้อหือเหมือนกันทั้งหมดเลยนะเนี่ย หัวเบ้อเริ่มเลย เป็นปลาวิ่งตู้ทั้งหมดเลยนะครับ ไม่มีตู้ช่องแบ่งเลยนะ เป็นปลาคัดเกรดวิ่งตู้ทั้งหมดนะ ตู้ประมาณ สี่สิบสอง นิ้วหรือเปล่า โดยประมาณ สี่สิบ นิ้ว สี่สิบสอง นิ้วนะฮะ หรือว่าตู้ สามสิบหก ผมมองพลาดไปหรือเปล่า เพราะว่าเขาทำช่องความกว้างของตู้เป็นไซส์พิเศษนะ คืออาจจะทำให้มันแคบลงนะฮะ ตัวนี้วิ่งตู้ สี่สิบแปด เลย โอ้โหมองจากด้านบน เพียบเลยนะฮะ ฝั่งนี้น่าจะเป็นตู้สามสิบนะครับ โทษนะครับพี่ราคาปลาโดยประมาณเท่าไหร่ครับ
ฝั่งนี้ตัวละสามพัน
ฝั่งนี้ตัวละสามพันทั้งหมดเลย แล้วก็
ข้างหลังแล้วก็ฝั่งนี้ตัวละห้า
ข้างหลังแล้วก็ฝั่งนี้ตัวละห้าพันขอบคุณมากครับ เอ่อฝั่งนี้นะฮะที่เป็นปลาวิ่งตู้สี่สิบแปดนะคะตัวละห้าพันบาทนะครับรวมถึงด้านหลังนะ เมื่อกี้สอบถามให้แล้วนะครับแต่ส่วนตู้สามสิบฝั่งเนี้ยตัวละสามพัน อ๋อมีช่องว่างด้วยแสดงว่าขายไปแล้ว โอเคนะครับนี้เป็นร้านปลาเกตอีกหนึ่งร้านนะฮะเพิ่งมาเปิดใหม่เลยนะเซ็ตตู้ใหม่ทั้งหมดนะครับขามันเงาวับเลยตู้ใหม่กิ๊ก <laughs> ก็คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะฮะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ แล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้านะฮะ สวัสดีครับ เป็นเรื่องที่โชคดีมากที่ติดกล้องสำรองมา แต่ภาพออกมาเป็นยังไงผมไม่รู้เลยไปลุ้นเอาอีกทีตอนตัดคลิปนะครับ